วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ เจ็ดสิบสี่ และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการท้าทาย ในวงเล็บ ความผิดพลาดทั้งปวงในชีวิตเรา ล้วนเพื่อให้เราตื่นรู้ ประเด็นหลักของคัมภีร์บทนี้คือเรื่องของการประหาร แต่เหตุใดองค์กรเฉพาะดูแลการประหาร จึงประหารได้ ส่วนผู้ไม่มีหน้าที่มาทำแทน หากกล้าลงมือประหารจะถูกทำร้ายกลับเล่า อันที่จริง ความผิดพลาดทั้งปวงในชีวิตคนเรา ล้วนเพื่อให้เราตื่นรู้ เมื่อขบคิดด้วยจิตที่สงบ จะมองเห็นว่า แม้เป็นเรื่องการประหารเหมือนกัน แต่ผลลัพธ์กลับต่างกัน เบื้องหลังนี้มีสาเหตุอยู่สี่ประการด้วยดังนี้ หนึ่ง สภาพที่เผชิญนั้นแตกต่างกัน คือ สิ่งที่องค์กรเฉพาะดูแลการประหารเผชิญคือ สภาพธรรมดาที่ประชากลัวตาย ส่วนสิ่งที่ผู้ไม่มีหน้าที่มาทำแทนเผชิญคือ สภาพผิดปกติที่ประชาไม่กลัวตาย เหตุใดจึงใช้ความตายไปข่มขู่เขา สอง เบื้องหลังของเต้าเต๋อและความเป็นธรรมนั้นแตกต่างกัน เบื้องหลังขององค์กรเฉพาะดูแลการประหารนั้นมีเต๋า ส่วนเบื้องหลังของผู้ไม่มีหน้าที่มาทำแทนไม่มีเต๋า สาม ผู้นำที่บัญชานั้นแตกต่างกันคือ สรรพกิจที่องค์กรเฉพาะดูแลการประหาร ยึดถือเต๋าเป็นที่เคารพและกฎเป็นสิ่งล้ำค่าเท่านั้น ส่วนผู้ไม่มีหน้าที่มาทำแทน กลับยินดีเป็นลูกสมุนของผู้นำที่โง่เขลาเบาปัญญา สี่ ผู้จะถูกประหารนั้นแตกต่างกัน คือ ผู้ที่องค์กรเฉพาะดูแลการประหาร ต้องจัดการคือคนทำชั่วที่เดินสวนทางกับเต๋า ส่วนคนที่ผู้ไม่มีหน้าที่มาทำแทน ต้องการประหาร คือมหาชนที่ทุกข์ยากและไม่มีทางออก ในโลกนี้ไม่มีความยากลำบากที่ไร้สาเหตุ มีแต่การปลูกเพาะที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ เหตุใด องค์กรเฉพาะดูแลการประหารจึงประหารได้ แต่ ผู้ไม่มีหน้าที่มาทำแทน กลับจะถูกทำร้ายกลับ สาเหตุ อยู่ที่ทั้งสี่ข้อที่กล่าวมาข้างต้นนี้ อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เผยแพร่ วันที่ สองพันสองร้อยสามสิบแปด